วรเชษฐ์ลากถึงเส้นหลังแล้วตักกลับมาลูกนี้มาเข้ามือผู้รักษาประตูครับปะวิทย์ครับปล่อยบอลเร็วทันที เอาละครับมาได้สวยครับจังหวะนี้แล้วอ้าวโห ลูกนี้ผู้ตัดสิน อนุสรณ์ จันสดแหละครับออกมาตัดไม่ได้แล้วเป็นใบแดงเลยนะครับ โอ้โหเป็นใบแดงของอนุสรณ์เลยครับ ลูกนี้จังหวะออกมาตัดเกมนะครับ โอ้เราก็เหมือนไปผู้ตัดสินน่ะมองที่เป็นการเจตนาขวางการเล่นนะครับ เนี่ยครับมาดูจังหวะเนี่ยครับ หลุดทะลุช่องแล้วมาได้สวยเลยนะครับแต่อนุสรณ์ครับเข้า ถึงบอลเนี่ย ครับจังหวะที่อนุสรณ์เราครับได้ใบแดงนะครับทะลุช่องมาได้สวยนะฮะลพบุรีแล้วจังหวะนี้ครับ เข้าถึงบอล ที่หลังนะครับก็โดนค่าโทษใบแดงไปนะครับ ครับทด เวลาเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกสามนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดผู้เล่น ออกกันนะครับแล้วจะอาจจะต้อง เสริม เอาผู้เล่นผู้รักษาประตู สำรองครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ เนี่ยครับก็ต้องออกมาขอโทษแฟนบอลเลยครับกิตอนุสรณ์ จันสดครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันนะครับ ทำดีมาหลายๆนัดเลยนะครับสำหรับกิติจันสด อนุสรณ์ จันสดนะครับ ก็ จำเป็นที่จะต้องถอดหมายเลขสองนะครับหัตถพันธ์ออกนะครับ เอาหัตถพันธ์ออกนะครับแล้วเอาผู้รักษาประตูสำรองครับลงไปแทนนะครับ ณัชพัฒน์นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคของทางด้านโค้ชอัจฉริยะอัจฉริยะนะครับ ทองเจิม เอาครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับของลพบุรีปั่นเข้ามาแล้วโอ้โห สุดสวยครับ จังหวะนี้ลูกฟรีคิก set piece หน้ากรอบเขตโทษครับลพบุรี ไล่ตีตื้นขึ้นมาครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ